ขอพื้นที่ให้กับสายบุญ ที่จะร่วมบุญกับเทศกาลเจปีนี้ค่ะ ก่อนที่จะถึงเทศกาลเจเนี่ยหลายคนถามคุณหนิงว่าจะล้างท้องด้วยดีท็อกซ์ที่ไหนดี คุณหนิงแนะนำดีท็อกซ์แบรนด์แม่มดค่ะ สารสกัด สิบเจ็ด ชนิดนะคะ ทั้งผักและผลไม้รวมกัน ให้นะคะในเรื่องของผิวพรรณรูปร่างและล้างไส้ได้ดีมากๆค่ะ ของเสียที่สะสมนะ ตกค้างต้องล้างออกก่อนกินเจนะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้นะคะ แทนการกินผักและผลไม้เกือบ ห้า กิโลใน หนึ่ง แก้วค่ะ ดื่มก่อนนอน หนึ่ง แก้วนะคะ และก็สำหรับเด็กและก็ผู้สูงวัยหรือใครก็ตามที่อยากจะกินกาแฟหรือว่ากินโกโก้ในช่วงเทศกาลเจ โกโก้กับกาแฟแม่มดเนี่ยก็เป็นโกโก้ กาแฟ J plus นะคะวีแกนด้วย ทุกตัวเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล มีอย.ไทย มีฮาลาล มี FDA อเมริกา หรืออย.อเมริกา ปลอดภัยค่ะ แล้วก็เราขายมา สาม ปี ในช่วงเทศกาลเจเนี้ยพีคมากๆเลยค่ะ ยอดขายพุ่งกระฉูดมากๆ นอกจากใครที่สนใจเอาไปดูแลสุขภาพในช่วงเทศกาลเจนะ เราขอแนะนำให้ทุกคนเอาไป บอกต่อด้วย มีรายได้เข้าบ้านด้วย และ สาม ชิ้นนี้ค่ะ เป็นโปรโมชั่นสำหรับพี่น้องชาว สายบุญโดยเฉพาะเลยค่ะ เราจะสอนออนไลน์ให้ฟรี เป็นตัวแทน dropship ได้เลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนเองค่ะนะคะ เป็นตัวแทน dropship เราจะสอนทำคลิปทำไลฟ์สดค่ะ สินค้าแต่ละตัวเนี่ยมีผล ผลลัพธ์นะคะ ในแพลตฟอร์มอื่นๆ มีมีคนรีวิวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยทั้งรูปภาพ ทั้งรีวิวในในเราสอนโพสต์ด้วย สอนโพสต์สอนทำสอนทำคลิป สอนไลฟ์สด ทุกอย่างให้ครบหมดเลยนะ เป็นข่าวดีมากๆสำหรับเทศกาลเจนี้ ใครสนใจ ทักพี่น้องแม่มดออนไลน์ในนี้ค่ะ ในคอมเมนต์ของครูหนิงได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบอกบุญต่อด้วยนะคะ ฝากพื้นที่นี้ให้กับคนที่กินเจ คนที่เป็น สายบุญด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ